สวัสดีครับผมเอิร์กจาก Farmlux Guppy นะครับคลิปในวันนี้ก็จะเป็นคลิปที่ผมจะมาทำการรีวิวเจ้าสองสิ่งนี้นะครับก็คืออันนี้เป็นหอยบัตรฮอนนะครับผม กับปลาซักเกอร์นะครับว่าถ้าเราเลี้ยงสองตัวนี้เอาไว้ในตู้ปลาเนี่ยมันช่วยเรายังไงบ้างแล้วก็มีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างนะครับผมแล้วผมก็จะมี ทริคในการสอนเพาะพันธุ์หอยบัตรฮอนนะครับผมแปลกใจไหมมันสามารถเพาะพันธุ์ได้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามีวิธียังไงบ้างแล้วก็มันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างนะครับผม มากันที่อันดับแรกนะครับอันดับแรกผมก็จะมาทำการรีวิวเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับอันนี้เป็นปลาซักเกอร์เผือกนะครับผม ผมก็ได้ทำการเลี้ยงเขาอะรวมกับปลาหางนกยูงมาแล้วประมาณสัก สามสี่ เดือนได้ ข้อดีของเขาที่เป็นจุดเด่นเลยอะคือเขาอะจะเอ่อดูดเศษอาหารได้เร็วแล้วก็ดูดเศษปลาตายได้ในบางครั้งด้วยนะครับแล้วก็ทำความสะอาดตู้ได้ค่อนข้างดีเลยสะอาดเลยคือ ภายในสี่เดือนเนี่ยที่ผมเลี้ยงเข้ามาเนี่ยโซนตู้ที่ผมเลี้ยงซักเกอร์เนี่ยผมไม่เคยเอาฟองน้ำไปนั่งขัดตู้เลยนะคือเขาว่าดูดเศษอาหารได้ดีมากเลยดูดคราบสกปรกตามตู้ปลาดูดคราบตะไคร่เนี่ยเขาเคลียร์ได้หมดเลยเราไม่ต้องไปยุ่งกับเรื่องการขัดตู้ให้สะอาดเลยเพราะว่าเขาอะทำความสะอาดได้ดีอยู่แล้วนะครับเราแค่ดูดขี้ปลาจากเขาแล้วก็เออเปลี่ยนน้ำให้ใหม่ อันนี้ก็จะเป็น part ของข้อดีเนาะส่วนข้อเสียเนี่ย อันดับแรกเลยที่เจอนึงก็คือที่ฟาร์มอ่ะมีให้ไส้เดือนบ้างเขาอ่ะก็จะไปแย่งอาหารไส้เดือนกินเอ้ยไม่ได้แย่งอาหารไส้เดือนกินแย่งอาหารปลาหางนกยูงกินคือไปแย่งพวกไส้เดือนไปดูดเศษอาหารอะไรเงี้ยที่เราให้ไปแล้วก็อีกข้อเสียหนึ่งก็คือเรื่องขี้ของเขาที่ขี้เขาอ่ะพอเขากินเยอะอย่างเงี้ยเขาจะขี้ออกมาค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นเส้นเล็กๆนี่ไหมเนี่ยเอาขึ้นมาแป๊บเดียวเนี่ยขี้อีกแล้วเนี่ยพอขี้มันเยอะอย่างเงี้ยแล้วพอขี้มันเยอะอะน้ำมันจะเสียพอน้ำเสียอย่างเงี้ยเราเอาไปเลี้ยงรวมกับปลาหางนกยูงใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นอ่ะมันอาจจะทำให้ปลาหางนกยูงอ่ะป่วยแล้วก็ตายได้นะครับผมเป็นอีกปัจจัยหนึ่งเลยเนาะที่ทำให้ปลาหางนกยูงป่วยแล้วก็ตายได้นะครับเพราะว่าขี้ของเขาเนี่ยค่อนข้างสกปรกเพราะว่าเขากินเยอะเนาะ แล้วก็อีกข้อเสียหนึ่งที่เจอก็คือ ไปไล่กัดลูกปลาหรือว่าไปไล่กินลูกปลานะครับอย่างเช่นเวลาเขาคลอดออกมาเนาะปลาหางนกยูงเงี้ยมันจะก็จะเป็นลูกปลาตัวเล็กๆใช่ไหม เคยเอาไปเลี้ยงรวมอ่ะตื่นมาอีกวันนึงก็คือเกลี้ยงละ หายไปเลยเพราะว่าเขาอ่ะกินหมดเลยนะครับไม่สนไม่สนหน้าไหนคือกินเกลี้ยงไม่ว่าจะเป็นลูกปลาเศษปลาตายเศษอาหาร คราบตะไคร่คือกินหมดไม่สนอะไรเลย เพราะฉะนั้นอ่ะข้อดีที่เด่นๆอ่ะก็คือเรื่องดูดเศษอาหารเนาะไม่ไม่เราไม่จำเป็นต้องมานั่งขัดตู้เพราะว่าเขาอ่ะทำความสะอาดได้ดีเยี่ยมเลยอันเนี้ยยกยกนิ้วให้เลยเยี่ยมแต่ว่าข้อเสียอย่างที่บอกไปเลยว่านั่นแหละมันเยอะแล้วก็ ถ้าถ้าแนะนำจะเลี้ยงอ่ะแนะนำว่าเลี้ยงตัวที่มันเล็กลงมาหน่อยเพราะว่าถ้าเขาเล็กอ่ะเขาก็จะไล่ลูกปลาไม่ทันแล้วก็จะไม่ค่อยกินลูกปลานะแต่ว่าอันเนี้ย พอมันเลี้ยงไปแล้วอ่ะตัวมันใหญ่ มันก็เลยทำให้ มันไปไล่กินลูกปลานั่นแหละ ต่อมานะครับผมก็จะมารีวิวเจ้าตัวนี้แทน เป็นตัวหอยบัตรฮอนนะครับผมเห็นไหมเนี่ยจะตัวเล็กๆ หอยบัตรฮอนเนี่ย ทำการทำงานอ่ะเหมือนซักเกอร์เลยคือเขาอ่ะจะดูดซากปลาตาย ดูดตะไคร่ดูดพวกเศษอาหารนะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะพอตัวเขาเล็กกว่าใช่ไหมข้อข้อเสียไม่ใช่ข้อเสียสิ มันเป็นข้อดีแหละ แต่มันจะดีไม่เท่ากับปลาซักเกอร์ถ้าเราเทียบกันนะคือเขาอ่ะจะดูดเศษอาหารหรือทำความสะอาดตู้ได้ช้ากว่า แต่ว่า อันเนี้ยเขาสามารถเพาะพันธุ์เองได้นะครับ คือว่าเราเลี้ยงแค่สองตัว เขาสามารถผสมพันธุ์แล้วก็ออกลูกออกหลานได้เต็มเลยนะครับ มันจะต่างกับซักเกอร์ตรงที่ซักเกอร์อ่ะถ้าเรามีตู้อยู่สมมุติว่าอย่างที่ฟาร์มเนี้ยตีกลมๆมีหนึ่งร้อยตู้เนาะ เราจะต้องมีซักเกอร์เนี่ยหนึ่งร้อยตัว แต่เพื่อนๆเชื่อไหมว่า ก่อนที่ผมจะเอาเอ่อ พวกปลาซักเกอร์ออกแล้วเปลี่ยนเป็นหอยบัตรฮอนอย่างที่เพื่อนๆเห็นในหลายๆคลิปนะครับ ก็คือผมอะเอาบัตรฮอนมาแค่สักยี่สิบตัวเอง ซึ่งตอนเนี้ย น่าจะไหลไปหลักสี่ห้าร้อยตัวได้แล้ว เพราะว่า หอยบัตรฮอนเนี่ยมันไม่มันไม่มีเพศเนาะจาก เอออันเนี้ยเป็นความรู้ที่ผมได้มาจากคนที่ผมซื้อมาจากเขานะครับเขาบอกว่าหอยหอยบัตรฮอนเนี่ยมันไม่มีเพศ คือมันสามารถผสมกันได้ คือสองตัวเนี่ยก็สามารถออกลูกออกหลานได้แล้วนะครับ เพราะว่าตอนแรกที่ผมเอามาอย่างเงี้ยเอามาประมาณสักยี่สิบตัวเนาะที่บอกเมื่อกี้เนาะแล้วก็เอามาใส่แค่ตู้ละสองตัวสองตัวสองตัวอย่างเงี้ยผ่านไปสักสองอาทิตย์สามอาทิตย์อย่างเงี้ยมันก็จะมีพวกเม็ดเล็กๆอะอยู่ตามตู้ ตอนแรกอะเราก็คิดว่าเป็นเศษขี้ปลาเราก็ดูดหมดเลย แล้วเราก็ทักไปถาม ที่เราซื้อมาว่าทำไมพี่บอกว่ามันออกลูกง่ายทำไมมันไม่ได้ง่าย คือจริงๆอะผมไปดูดพวกไข่มันออก มันอะจะฟักตัวอย่างนี้คือ มันจะเป็นเม็ดเล็ก ๆ เพื่อนอยู่ข้างๆ ไม่ใช่อยู่ข้างๆ อยู่ใต้ตู้เป็นเม็ดแบบเม็ดเล็ก ๆ เลย มันเหมือนฝุ่นอะแต่เวลาเราเอาสายยางดูดเงี้ยมันดูดไม่ออก อันนั้นอะคือไข่ของมัน แล้วพอผ่านไปสักระยะเวลาหนึ่งเลยประมาณอาทิตย์หนึ่งอะไอตัวไข่พวกเนี้ยมันจะค่อยๆใหญ่ขึ้น แล้วมันก็จะเป็นหอยพวกเนี้ย นี่คือเท่ากับว่าตอนนี้ที่ฟาร์มอะเราไม่ใช้ตัวนี้เลย เพราะว่าอย่างที่บอกไปเนะข้อเสียมันค่อนข้างเยอะ และไอหอยอันเนี้ย เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมว่ามันเดินช้ามากเลย เพราะฉะนั้นอ่ะมันไม่มีทางไปไล่ทันพวกปลาหางนกยูงได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ มันจะพวกขี้ของเขาที่ออกมา มันจะเป็นผงเล็กๆ ซึ่งมันไม่ทำให้น้ำเน่าเนาะ เนี่ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะแพนกล้องมาให้ดูตรงนี้นะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับ หอยบัตรฮอนก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหม เนี่ยมันคือหอยเลยแหละหอย แต่ว่าเขาเรียกว่าหอยบัตรฮอนนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะให้ดูนะครับว่าในหนึ่งตู้ของผมเนี่ย ผมใส่หอยบัตรฮอนไปกี่ตัวนะเห็นไหมมันเยอะมากเลยนะเพื่อนๆเห็นไหม เพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปเลยนะว่าหอยบัตรฮอนเนี่ย ตัวเขาค่อนข้างเล็กใช่ไหมพอเขาค่อนข้างเล็กอย่างเงี้ย เราก็แค่ใส่ให้เยอะขึ้นไงเขาก็จะได้ดูดทันซักเกอร์นะครับมันจะต่างกับซักเกอร์ตรงที่ซักเกอร์อ่ะพอตัวเขาใหญ่ใช่ไหม มันก็จะทำให้เขาว่าสามารถอยู่ตัวเดียวได้แล้วก็ดูดเศษอาหารได้นะครับแต่ข้อเสียของเขาอ่ะ ก็คือเรื่องขี้เนาะแล้วก็เรื่องแบบว่าเออไปแย่งอาหารลูกปลากินเนาะรวมถึงไปไล่กัดพวกปลาหางนกยูงด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหม อันเนี้ยผงๆเนี่ยคือขี้ของ หอยบาดฮอนนะครับมันจะไม่ได้ใหญ่เหมือนของปลาซักเกอร์นะครับผม เห็นไหม เนี่ยตู้นี้เยอะมากเลยนะแต่ตู้ก็ใสนะเอาจริงๆไม่ไม่สกปรกเพราะว่าถึงเวลาดูดน้ำแล้วอะเราก็แค่ดูดเศษที่อยู่ใต้ตู้ออกนะครับผมเท่านี้ตู้ก็จะสะอาดแล้วนะครับ มาที่ตู้นี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปเลยนะครับว่าเราอะแค่ใส่หอยไปแค่แบบ สองสาม ตัวอย่างเงี้ยมันก็สามารถออกลูกออกหลานได้แล้วนะครับ เนี่ยลองดูลองดูใกล้ๆเห็นไหม เนี่ยเม็ดเล็กๆข้างล่างเนี่ยคือหอยนะเห็นไหม เนี่ยเนี่ยหอยเห็นไหม เนี่ยคือตอนแรกอะผมเข้าใจผิดเว้ยเพื่อนๆว่าไอ้เม็ดเล็กๆตรงเนี้ยมันคือพวกขี้แต่ว่าถ้าซูมดีๆเห็นไหมมันคือหอยเนี่ยเขากำลังโตอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วอะถ้าเพื่อนๆหาซื้ออะไม่จำเป็นจะต้องซื้อจำนวนเยอะๆนะครับเราซื้อแค่ สองสาม ตัว สี่ห้า ตัวพอนะครับผมเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ เขาก็จะออกลูกออกหลานเองนะครับผม คือถ้าตัวโตแล้วเขาก็จะตัวประมาณสัก หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เซนนะครับผมจากที่ผมไปอ่านมานะครับ เนี่ยแล้วก็เห็นไหมพวกเม็ดเล็กๆใต้ตู้เนี่ยมันก็จะมีทั้งพวกเศษอาหารด้วยแล้วก็มีทั้งพวกหอยที่เป็นลูกๆด้วยนะครับ อ่ะแล้วเรามาเทียบกับ เอ่อขี้ของตัวบัตรฮอนนี่ขนาดมีแบบ โอ้โหสามสิบตัวได้มั้งในเนี้ยดูดิมีแค่เนี้ย เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าให้ผมแนะนำอ่ะ ก็เป็นหอยบัตรฮอนดีกว่านะครับผมถ้าสำหรับเพื่อนๆที่เลี้ยงในตู้เนาะ เนี่ยเห็นไหม ผมจำได้ตู้นี้ผมใส่ไปแค่สองตัวเท่านั้นแหละเนี่ย สามสี่เดือนแล้วอ๋อนี่ไงเฮ้ยเราจำได้เว้ยเนี่ยไอตัวเนี้ย กับตัวนี้ ใหญ่ๆหน่อยเนี่ยนี่ไอสองตัวนั้นอ่ะเนี่ยคือตัวที่เราปล่อยไปตอนแรกเว้ย แล้วเนี่ยตอนนี้เห็นไหมดูดิ ลูกหลานเต็มไปหมดเลย แล้วเดี๋ยวมันจะโตขึ้นอีกนะครับอ๋อและข้อดีอีกอย่างหนึ่งเลยนะ คือ มันไม่ค่อยตายเว้ย คือมันแข็งแรงมากแล้วมันเลี้ยงง่ายมากแล้วเราก็ไม่ต้องดูแลอะไรมันเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นข้อดีของหอยเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆให้ผมแนะนำเนาะผมแนะนำเป็นหอยบัตรฮอนดีกว่าเพื่อนๆก็ไปหาซื้อมาหรือว่าสั่งจากฟาร์มก็ได้นะครับหรือว่า ซื้อปลาจากเราก็ได้เดี๋ยวเราแถมหอยไปให้นะครับแค่ สองสาม ตัวอย่างเงี้ยมันก็จะออกลูกออกหลานได้เต็มละ ตัวนี้ก็มี อันนี้เห็นไหมเพื่อนๆว่ามันเยอะหอยเนี่ยเยอะมากเลยนะแต่ดูขี้ดิเนี่ยแค่เนี้ย อันนี้ก็จะเป็นเรดโรนะครับรอโตหน่อยนะช่วงนี้เรดโรสหมด อ่าแล้วผมก็เพิ่งเห็นตู้นี้เหมือนกัน นี่ตู้นี้ไม่มีปลาเห็นไหมไม่มีปลาเลยนะ มีหอยอยู่ตัวใหญ่อยู่มันสักสามตัวได้ แต่ดูเพื่อนๆดูนี่ นี่เห็นไหม ที่มันติดตามตู้เนี่ยเม็ดเล็กๆนี่เห็นไหมเนี่ย ทั่วตู้เลยเนี่ยเนี่ยคือลูกของเขานะครับ เนี่ยเม็ดเล็กๆเนี่ย มองนี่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  เนี่ยเพื่อนเห็นไหมคือตอนแรกอ่ะผมเข้าใจผิดอย่างที่ผมบอกไปเลยว่ามันดูเหมือนขี้ปลาแต่จริงๆมันคือหอยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยคือลูกหอยทั้งนั้นเลยนะครับ เขากำลังเจริญเติบโตนะครับผมแล้วเดี๋ยวพอผ่านไปสักระยะหนึ่งอ่ะเขาก็จะตัวใหญ่ขึ้นนะครับดูดิตู้นี้เต็มเลย เนี่ยทำให้รู้เนี่ยเลยนะว่า พวกหอยเนี่ยมันออกลูกค่อนข้างเร็วนะครับผม เนี่ยเต็มเลยนะ อันนี้เราแถมให้อีกนิดนึงแล้วกันนะครับ คือ น้องสามารถอยู่กับปลาทองได้ครับเพื่อนๆแต่ว่าที่มันตู้มันสกปรกเนี่ยไม่ใช่เพราะหอยนะ อันนี้เพราะ เจ้าตัวนี้เลย โซนตรงนี้นะครับก็จะเป็นโซนของปลาซักเกอร์ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย ผมก็จะใส่ไว้ตู้ละตัวนะครับเพื่อนๆ เนี่ย คือมันจะค่อนข้างสกปรกกว่านะครับอย่างที่ผมบอกไปนะว่าผมเพิ่งเปลี่ยนน้ำไปเมื่อเร็วๆนี้เองเนาะเนี่ย เศษอาหารนี่เราดู ดูมันนอน คือถ้าถามว่า ถ้าเรามีแค่ซักเกอร์หรือว่าเราหาแค่ซักเกอร์ได้อะ มันก็ใช้ได้นะมันคือมันตู้สะอาดแต่ว่าแค่ว่าเนี่ยพวกขี้หรือว่าพวกตะกอนจากเขาเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะครับเราก็แค่อาจจะต้องอาศัยดูดน้ำหน่อยจะถามว่าถ้าเลี้ยงกับปลาหางนกยูงได้อะมันก็เลี้ยงได้แหละเพื่อนๆแต่ว่าของผมอะมันนานแล้วแล้วมันค่อนข้างตัวใหญ่แล้วนะครับ แต่ถ้าจะเลี้ยงอ่ะก็แนะนำว่าเป็นตัวที่มัน ไซส์เล็กลงมาสักหน่อยนะครับสักแค่แบบนิ้วเดียวหรือแบบว่าตัวเด็กๆหน่อยนะครับ ก็หลังจากที่ผมได้อธิบายไปแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะได้เห็นแล้วใช่ไหมว่า ทั้งหอยกับตัวซักเกอร์เนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับผมทีนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆเลยนะครับว่าเพื่อนๆสามารถหาหอยหรือว่าสามารถหาซักเกอร์ได้นะครับแต่ถ้าให้ผมแนะนำอ่ะผมแนะนำเป็นหอยบัตรฮอนเนอะมันก็คือเหตุผลที่ผมบอกไปในคลิปเลยว่าซักเกอร์เนี่ยมันดูดเร็วจริงแหละแต่ว่าถึงเวลามันขับถ่ายค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วมันก็แย่งอาหารลูกปลากินแล้วก็กินลูกปลาด้วยนะครับเนี่ยเนี่ยผมถ่ายคลิปแค่ไม่กี่นาทีเนี่ยเห็นไหมฝุ่นเต็มแล้วเห็นไหมเนี่ยมันคือขี้เขานะครับ อ่ะแล้วเราเทียบกับ หอยบัตรฮอน เห็นขี้ไหมล่ะไม่เห็นมีเลยดูดิ ใส่กิ้ง แล้วมันก็ดูแลง่ายกว่านะครับแล้วก็ อีกข้อดีก็คือมันสามารถเพาะพันธุ์เองได้ด้วยนะครับ เรามีแค่ สองสามตัวคือตั้งแต่สองตัวมันก็สามารถเพาะพันธุ์ได้ได้แล้วนะครับ ก็คลิปแนวนี้นะครับก็จะประมาณเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับผมผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ